สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะนี่ก็คือรอบบริเวณของนครธมนะคะ จาก Yasothara Siripraphapagon วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวปราสาทนครธมเห็นไหมความยิ่งใหญ่ความอลังการของปราสาทนครธมนะคะจุดกำเนิดของพระเจ้าชัยวรมันที่7นะคะที่เราเห็นอโรคยาสารเห็นบ้านพักคนมีไฟนะคะต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นพระราชอำนาจของพระองค์แล้วก็เป็นอิทธิพลในยุคสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่7ทั้งสิ้นนะคะนี่คือจุดกำเนิดของพระเจ้าชัยวรมันที่7นะคะอันนี้เราเรียกว่าลานนะคะลาน ที่ในพระราชวังของยายที่เขาแสดงช้างอยู่ตรงนี้นะคะนี่เป็นตรงที่กษัตริย์เขานั่งเห็นไหมคะ นี่ตรงพระเจ้าชัยวรมันที่7มานั่งแล้วก็มาดูกัน จับช้างจับอะไรที่นี่นะคะแล้วตรงนี้คืออะไรนี่ โอ
โอ้
้ เขาสร้างเป็นบ้านเป็นหลัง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 เลยเนาะ
คงจะคนหนึ่งคนหนึ่งอ่ะพวกทหารอยู่น่ะ
จ้า
พวกเจ้าพวกนายเขาอยู่นะ
เห็นไหมอันนี้นี่ลานพระราชวังเขาตรงนี้นะคะอันนี้คือลานพระราชวังนะคะอันนี้จะเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ในทุก ในพระบาทเจ้านะคะก็จะพระองค์จะเสด็จมาประทับอยู่บนนี้นะคะแล้วก็จะมีการแสดงแล้วก็จะมีการจับช้างจับม้าอะไรต่างๆอยู่ในดินแดนแถบนี้นะคะมากมายนะคะ
ภาษารอบ
นี่ก็คือเมืองของอาณาจักรของพระเจ้าชัยวรมันที่7นั่นเองนะคะนี่เห็นไหมคะเป็นที่นั่งขององค์พระบาทเจ้านะคะสาธุสาธุสาธุ นะคะน้อมขอบารมีพระบาทเจ้านะคะลูกหลานได้มาสักการะบูชานะคะในดินแดนแถบนี้นะคะพระองค์เคยอยู่เคยอาศัยเคยอยู่รอบนะคะแล้วก็นี่ความงดงามนะคะ โอ้โหไม่รู้อะไรเป็นอะไรบ้างเนาะเธอถูกสร้างไว้หมดเลยเนาะ ใช่ ตรงนี้จะเป็นจุดอะไรจ้าบอง
เป็นไปอาหารที่นี่ครับ
อ๋อเป็นอาหารใช่ไหม
รีสอร์ทก็แพงมาก
อ๋อ
ตรงนี้ก็ถูกนะ
อ๋อถูกใช่ไหมอ๋อได้ นี่เราเนี่ยผลไม้ต่างๆนี่ได้แต่กล้วยก็อยู่โอ้นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นตลาดเขานะคะนี่เราไปดูพระราชวังอีกอันหนึ่งนะ
อะไร จะมีข้าวเหนียวอยู่
ใช่ใช่
อะไร